เปิดโพสต์นุ่นขวัญคำสั้นๆแต่เจ็บแทงใจชาวเน็ตรีทวิตรัวๆทำเอาโลกออนไลน์ถกเถียงกันสนั่นจนเกิดแฮชแท็กโหนกระแสแฮชแท็กมีแม่เมื่อพร้อมแฮชแท็กแอนนาแฮช แท็กแตงโมทะยานพุ่งติดเทรนด์ทันทีหลังจากที่นางพนิดาสิริยุทธโยธินแม่ของดาราสาวแตงโมนิดา ภัทรวีรพงษ์มาร่วมพูดคุยถึงประเด็นต่างๆในรายการโหนกระแส และต้องบอกเลยว่าคดีนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่มากๆมีคนทั้งประเทศกำลังจับตาแม้แต่เพื่อนๆดาราคนบันเทิงก็ติดตามอย่างใกล้ชิดแม้แต่นางเอกหน้าสวยขวัญอุสามณียังได้โพสต์ข้อความว่า เขามีให้ไหมคะประโยคสุดท้ายให้เพื่อนที่สู้ยิบตามาขอโทษให้เพื่อนขอโทษอะไรแฮชแท็กโหนกระแส ขณะที่นางเอกอย่างนุ่นวรนุชก็ได้ตัดโพสต์สั้นๆแต่บาดลึกถึงใจว่าเฮ้อมนุษย์ ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามารีทวิตคอมเมนต์กันมากมาย